ต้องเมื่อยตอนสองชั่วโมง
ไปดิ วางแผนแล้ว
แม่ มีแต่คนตาหักแก่จังหวัดศรีสะเกษ
ไปเถอะเดี๋ยวเราจะตามไปศรีสะเกษแล้วล่ะ
เอาจับมือสิ เยอะมาก
ไปดิ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ได้ ไปล่ามาสนใจเพิ่มคนอยู่ในพ่อ
จับมือก่อน
โอ้ ยอด
ชลบุรีเด้ออีหลา
ชลบุรี
ไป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  ชลบุรีเด้อ ชลบุรีเด้ออีหลา
ชลบุรี ชลบุรีมันก็มี
คำขวัญอุทัยธานีรู้จักประจักษ์ไทยธานีเมืองของปลาแซ่บ ประเพณีเทโว
นี่รู้ป่ะ
เอาวันนี้บ้านน้ำตก
นางเอกเฮ้ย
ห้วยหางแข้ง
เดี๋ยวก่อน
แหล่งต้นน้ำเจอกัน
เดี๋ยว
ตลาดนัดดัง
เดี๋ยว
โคกระบือ
ถ่ายรูปให้ ถ่ายรูปให้พี่เออแม่ก็ได้
ก็เอียงลงไปถึงเนาะ
ครับ
จับพระเอกแน่จับพระเอกแน่
น้อง